สวัสดีครับ หนองจานวิจารณ์บอลนะครับ อี พี นี้จะมาทำความรู้จักกับแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมชาติไทยของเรานะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นเด็กฝึกจากอะคาเดมี่ของสโมสรนั้นๆครับ ขึ้นมาเล่นกับรุ่นใหญ่ของสโมสรนะครับ และโอกาสที่จะได้ลงสนามนั้นแทบจะไม่มีนะครับ เพราะตัวหลักที่อยู่ในสโมสรนั้นล้วนแต่เป็นนักเตะที่มีดีกรีกันแทบทุกคนนะครับ ไหนจะเป็นตัวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งนักเตะของไทยเองนะครับ ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากครับที่จะมีโอกาสลงได้ลงสนามนะครับ การที่ได้รับโอกาสได้ลงสนามนั้นแทบจะน้อยนิดนะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ เมื่อครั้งก่อนมีเด็ก สิบเจ็ด ปีนะครับ คนหนึ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไทย นั่นก็คือวันดคิดเมืองไทยครับ สุพนัทเหมือนตาที่สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมชาติไทยนะครับในที่สุด แต่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้เขาเป็นเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ รุ่นนี้รุ่นคราวเดียวกับสุพนัทนะครับ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่มาจากอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เด็กคนนั้นก็คือธนกิจโชคเมืองปักครับหรือน้องเหนือนะครับที่ก้าวขึ้นมาได้รับได้รับโอกาสลงสนาม ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรบุรีรัมย์นะครับได้เป็นผลสำเร็จและ เขาใช้เวลาเพียงไม่นานครับก็ได้รับโอกาสลงสนามนะครับถูกส่งลงสนามนะครับธนกิจโดดเด่นนะครับสร้างสรรค์เกมรุกได้ดุดัน มีความรวดเร็วนะครับจ่ายเปิดจ่ายบอลได้คล่องนะครับมีความแม่นยำนะครับหลายครั้งหลายคราบุรีรัมย์นะครับทำเกมไม่ได้ ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องส่งเด็กคนนี้ลงมาครับธนกิจ ลงมามักจะเปลี่ยนเกม แล้วก็ทำให้เกมมีมิติมากขึ้นนะครับอาจจะอาจจะทำให้เกมนั้นเปลี่ยนไปเลยนะครับจากเด็ก สิบเจ็ด ครับเด็ก สิบเจ็ด ทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด ยู สิบแปด ยู ยี่สิบสาม นะครับหรือแม้กระทั่งชุดใหญ่นะครับที่รอเขานะครับเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นมา ธนกิจโชคเมืองปากนะครับเป็นเด็กจากอำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ สวมหมายเลขเบอร์ สี่สิบสี่ ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อเขาเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบนะครับครั้งหนึ่งมีโอกาสนะครับไปคัดตัวกับบุรีรัมย์นะครับโดยมีคุณพ่อเป็นไอดอลของเขานะครับในการสอนฟุตบอลให้นะครับแล้วก็คุณพ่อเขาก็ยังเป็นนักฟุตบอลอีกด้วยนะครับน้องเหนือนะครับธนกิจโชคเมืองปากเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวหลังจากที่ได้รับโอกาส ลงสนามอย่างต่อเนื่องในยุคของฮาเทอร์ปาปัสนะครับกุนซือของบุรีรัมย์นะครับแน่นอนว่าการขาดหายไปของสุพนัทเหมือนตานะครับ ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าโมเมนตัมในเกมรุกจะดู drop ลงไปนะครับถ้าเทียบกับซีซั่นที่ผ่านมาแล้วปราสาทสายฟ้าก็ได้แก้ปัญหาโดยการดึงแข้งต่างชาติเข้ามานะครับเติมเต็ม แต่สุดท้าย ผลงานก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับนั่นจึงเป็นคำถามจากแฟนบอล บางส่วนว่าใครจะมาแทนที่ในตำแหน่งริมเส้นนะครับ น้องเหนือครับที่ผ่านมาเซ็นสัญญาอาชีพตามปรัชญาของสโมสร ที่ต้องการให้มาต่อยอดและเป็นกำลังของสโมสร ซึ่งพาลูกเจี๊ยบสายฟ้านะครับคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับพร้อมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม และมีโอกาสได้บินลัดฟ้าเก็บประสบการณ์ที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าน้องเหนือเนี่ยครับก็พร้อมที่จะเก็บเลเวลกับทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับจนกระทั่งเจ้าตัวได้รับโอกาสสำคัญในการลงสนามเกมแรกพบกับตราด เอฟ ซี นะครับโดยสร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับในลงที่ได้ลงเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แค่อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ สิบห้า วัน และได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับในเกมเปิดบ้านพ่ายเวนฟอเรสต์โคฟุนะครับสองต่อสามนะครับถึงแม้จะเป็นเกมที่น่าผิดหวังนะครับเพราะไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้แต่ฟอร์มการเล่นของน้องเหนือนะครับพูดถึงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทักษะความสามารถที่นิ่งเกินอายุนะครับถึงแม้เรื่องสรีระร่างกายยังไม่สูงใหญ่มากครับแต่ก็ทดแทนด้วยด้วยการคล่องตัวนะครับการเล่นปีกซ้ายทะลุทะลวงในการสร้างสรรค์เกมรุกมีความเข้าใจในระบบการเล่นของทีมนะครับก็จึงไม่แปลกนะครับที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจนะครับลงสนามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสร้างแอสซิสต์ได้ถึงสองครั้งติดต่อกันในเกมที่พบกับอุทัย เอฟ ซี และ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับทำให้ รุ่นพี่ในทีมนะครับอย่างเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดออกมากล่าวชื่นชมน้องว่าก็ยินดีกับน้องนะครับเพราะน้องได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องและโชว์ฟอร์มได้ดี น้องสมควรที่จะได้รับโอกาสแล้วนะครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียวผมเชื่อนะครับว่าหลังจากนี้น้องเหนือนะครับจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับกับการเรียนรู้ประสบการณ์ในการลงสนามนะครับหล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งนะครับผมเชื่อว่าน้องจะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยของเรานะครับนี่คือเพชรเม็ดงาม ของทีมชาติไทยนะครับติดตามฟอร์มของน้องได้นะครับธนกฤตโชคเมืองปักครับ